สวัสดีครับ นี่นะครับแนะนำโคมไฟโรงงานนะครับ โคมไฟไฮเบย์ คุณภาพดีแน่น ใช้หลายปีเลยลูกค้าที่ผมซื้อไปที่ผมขายมาทั่วประเทศเนี่ยติดใจกลับมาซื้อตลอดนะครับ กลับมาสั่งซ้ำตลอดเลยกลับมาสั่ง เพราะมันทนทานนะครับข้างหลังนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ วัสดุนะครับเนี่ยครับเป็นอลูมิเนียมแข็งนะครับอย่างดีนี่ครับตัวหลอดวิธีการใช้เขาจะห้อยอย่างนี้นะครับเนี่ยครับจะมีโซ่ห้อยคืออยู่ในโรงงานก็มีหลายขนาดนะครับ นี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นี่ดูครับ หนาทนนะครับครับ เนาะคือช่างเห็นก็จะรู้เลยโคมไฟโรงงานนะครับวันนี้นะครับยี่ห้อของเรานะครับยี่ห้อ Light Farm ทนผมออกแบบมาเพื่อให้แบบทนหลายปีแน่นอนมีประกันประกันศูนย์ แบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าอย่างนี้เลยนี่นะครับ Light Farm เนาะ นี่นะครับยินดีนะครับสั่งได้นะครับนี่ติดในลานจอดในโรงงานนะครับในเสาว่ายน้ำในครับติด ในร่มนะครับในโรงงานได้เลยนะครับเป็นโคมไฟก็คือวิธีการใช้ก็ห้อยอย่างนี้เขาก็จะมีตัวห้อย ในตลาดดีๆมากนะครับลูกค้าเรานี่ครับที่เปิดตลาดนี่เนาะไปติดเนี่ยห้อยลงมานี่ครับโอ้โหสว่างจริงๆดีกว่าใช้หลอดนีออนใช้อะไรนะครับเพราะว่ามันประหยัดไฟด้วยมันเป็น แอล อี ดี เนาะเป็นหลอด แอล อี ดี ประหยัดไฟนะมันถูกออกแบบมานี่เป็นหลอด แอล อี ดี แล้วความสว่างนี่เห็นเล็กๆนี่คือสว่างแสบตาเลยครับสว่างนี่น้ำตาไหลเลยนะครับเชิญชวนนะครับลองสั่งดูส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับส่งไปแล้วเราค่อยเก็บเงินปลายทางนะครับส่งไปรษณีย์ไทยนะครับก็ยินดีนะครับท่านใดที่จะใช้หรือบอก ถ้าใครแนะนำมีค่าแนะนำให้ใครเอาไปขายมีคอมมิชชั่นให้นะครับยินดีนะครับโอเคครับขอบคุณครับ